อ่ะท่านใดรอกันอยู่ หรือพลาดลำดับไหนไปนะคะ Ativ เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ กับ Toyota Yaris Ativ หนึ่งสอง Premium Luxury กับเกียร์กับเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะ ซี วี ที กับเกียร์ออโต้รับยี่สามยี่สามก็เลยค่าภาษีค้างชำระนะตรวจสอบเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด บาทด้วยนะคุณลูกค้า ตัวรถสีเทาคันนี้ใช้งาน หกหมื่นสองพัน กว่าโลเองนะคะคุณลูกค้านำเสนอราคามาเท่าไหร่
ไมล์หลักหมื่นเท่าไหร่ดีคะคันนี้
แจ้งได้แจ้งเลย
ขอราคาให้คันนี้หน่อยค่ะ
ขอราคามาหน่อย
ปี สองพันยี่สิบสาม
คุณลูกค้าได้อยู่เท่าไหร่จ๊ะ
ผลิต ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจุดยี่สิบสามก็เลยนะ สีเทาคันนี้นะคุณลูกค้าเกรด ซี สอง คันนี้
ราคาเท่าไหร่ดีคะ
สามแสนห้าหมื่นบาทรับไหม
สามแสนห้าหมื่นบาท
สามแสนห้าหมื่น
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านประราคาขอบคุณมากสองแสนห้าบาทราคานี้ค่ะสตอปิดต่อรับราคาได้เลยนะคะ กดต่อได้เลยค่ะคุณลูกค้าสามแสนห้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันแปดพันราคาเป็นราคาสามหกศูนย์หกสองหกสี่หกสี่แล้วนะสามแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์หกแปดราคาเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกราคาเป็นราคาเจ็ดหกเจ็ดแปดออนไลน์แปดศูนย์แปดสองราคาเป็นราคาสองแปดสองแปดสองแปดสี่ราคาเป็นไปต่อนะแปดสี่แปดหกแปดหกราคาแปดพันราคาเป็นราคาสองแปดแปดราคาเป็นนะสามแสนแปดหมื่นแปดพันสามเก้าศูนย์ราคาเป็นราคาแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันราคาเป็นราคาสามเก้าหกเก้าหกเก้าแปดเก้าแปดสี่แสนราคาด้านนอกเลยค่ะสี่แสนบาทสองพันราคาเป็นราคาสี่แสนสองพันด้านนอกนะสี่พันออนไลน์ค่ะหกพันราคาไปต่อค่ะสี่แสนหกพันหนึ่งสี่แสนพันสองแปดพันออนไลน์หนึ่งศูนย์ราคาเป็นราคาสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาเป็นราคาสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ออนไลน์สี่หกสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดราคาเป็นล้านค่ะสองศูนย์ออนไลน์ค่ะแสนสองหมื่นบาทสองพันสองพันราคาเป็นราคาสี่สองสองราคาเป็นล้านนะด้านนอกนะสี่แสนสองหมื่นสองพันสี่พันหกพันราคาเป็นราคาสี่สองหกเสื้อขาวสองแปดราคาออนไลน์สามศูนย์สามสองราคาเป็นสี่แสนสามหมื่นสองพันราคาเสื้อขาวสามสี่ออนไลน์แสนสามหมื่นสี่พันราคาไปต่อหกพันราคาไปต่อค่ะสี่สามหกราคานี้วิ่งต่อไหมสามแปดราคาเปลี่ยนสี่ศูนย์ราคาเป็นราคาสี่แสนสามหมื่นสองพันสี่พันเป็นราคาสี่สี่สี่ราคาที่ร้านสนาม
ออนไลน์ค่ะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ ออนไลน์ค่ะ เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์
อันที่ออนไลน์สี่สี่หกออนไลน์แล้วนะแปดพันราคาไปต่อค่ะสี่สี่แปดห้าศูนย์ห้าศูนย์สองพันราคาเปลี่ยนสี่ห้าสี่ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสี่พันหกพันแล้วนะห้าหกห้าแปดห้าแปดหกศูนย์แล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นราคาไปต่อสู้รับราคาได้หกสี่ออนไลน์แสนหกหมื่นสี่พันสี่แสนหกหมื่นสี่มารับเด็กสี่แสนหกหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์สี่หกหกหกแปดหกแปดไปต่อมาอีกสมัยเลยค่ะคุณลูกค้ากดได้กดเลยสี่แสนหกหมื่นแปดพันแสนหกหมื่นแปดพันเด็กสี่แสนหกหมื่นแปดพันสองสู้ได้กดมารับได้รับต่อสี่แสนหกหมื่นแปดบาทลูกค้าออนไลน์ที่หมายเลขสามศูนย์สี่แปดศูนย์ที่ราคาสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทราคาเป็นราคาแสนเจ็ดบาทรับเด็กสี่แสนเจ็ดบาทสองสี่แสนเจ็ดบาทหมายเลขสามศูนย์ห้าศูนย์ที่ราคาสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ประมูลได้ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ